ครับ สวัสดีครับวันนี้สวนพูลเพชรนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ที่สร้างยอดใหม่นะครับ นะฮะ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงแหนงนะครับ เลี้ยงแหนงตรงนี้ เลี้ยงแหนงขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เอาไม้ไผ่นะครับ มามัด เพื่อจะจัดให้มัน วิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้มัน ตรงไปข้างบนกันหักนะครับ ครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ท่านใดที่ เห็นทุเรียนตัวเองไม่สวยนะครับ ก็ฝืนใจหน่อยนะครับ ตัดเลยนะครับ ก็เลี้ยงเอานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ ยอดไม่แตกนะครับ หรือแต่งช้าเนี่ยฮะก็ประมาณนี้ ปกติแล้วตอนนั้นมันเลี้ยงแค่ตัวล่างนะครับ ผมยังแต่งช้า ทีนี้ยอดนี้มันเหี่ยวเลย มันไม่ขึ้นมา มัน ตายเลย ผมก็ตัดนะฮะตัดช่วงบนออกเกือบเยอะมากเลย เพื่อจะสร้างตัวแขนงนี้ใหม่นะครับ กระโดงนี้ใหม่นะครับ ก็ คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็นะฝาก ท่านผู้ชม YouTube ที่หรือท่านทุเรียนที่ทำทุเรียนใหม่ ก็ฝากดูแล้วก็ฝากเป็นแฟ้มนะครับ เป็นแฟ้มแล้วก็เปิดดูได้นะครับค้นหาข้อมูลว่า มีใครทำแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ ครับผมก็เลยเอามาลงให้ท่าน ได้รับชมนะครับ ก็มีอะไรก็ ดูเอานะครับ ยอดนี้ครับยอดที่แข็งผมก็ตัดออกเลยนะครับ ก็เลือกให้มันไปทางนู้นอันหนึ่งนะครับเนี่ย นะต้นนั้นก็มีนะครับ ผมก็ตัดออกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดออกเลยนะครับมันจะได้ออกเป็นสาขา นะครับ พื้นฐานของการทำทุเรียนก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เอาปูนอะไรมาป้ายนะครับ หรือไม่ก็ฉีดยาทั้งแปลงเลยก็ได้ฉีดยารานะครับผม ครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ